สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้อาจารย์จะมาบอกมาเตือนนะคะสองลัคนาราศีเลยนะที่ในช่วงนี้ ต้องระวังอย่าออกตัวแรงเด็ดขาดนะคะ เด่นดังเกินไปก็มีคนคิด กลั่นแกล้งและศัตรูช่วงนี้จะเป็นศัตรูที่ค่อนข้างมีกำลังด้วยนะเรียกว่าเอาเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะ เบาได้เบาก่อนจะทำอะไรนะคะ ให้ทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าพยายามแบบทำตัวให้คนเขาหมั่นไส้เราหรือว่าไปแบบทำอะไรที่มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ ท่านต้องระวังตัวนิดนึง แต่ถ้าท่านนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องอาจารย์เชื่อว่าศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ไม่สามารถจะเล่นงานท่านได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเล่นงานทางด้านจิตใจจะทำให้เรารู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ นั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดูตามชาร์ตดวงดาวที่อาจารย์โชว์ไว้ข้างๆนี้นะคะ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอังคารนั่นเอง ดาวพระอังคารนะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้ โคจรได้ตำแหน่งเข้มแข็งก็จริง ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวท่าน ได้เข้มแข็งก็จริง แต่ดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ก็ยังเป็นดาวคู่ที่เป็นแบบอุปสรรคปัญหาศัตรูที่คอยจ้องเล่นงานเราแบบไม่เปิดเผยตัวด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะอยู่ในช่วงของการต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟัน เจอปัญหาอุปสรรค เจอเรื่องเหนื่อยยาก เจออะไรที่มันท้าทายความสามารถของท่าน หรือมักจะเจอคนเข้ามาคอยขัดแข้งขัดขา พูดอะไรไปก็ไม่เข้าหูคน หรือว่าเจอคนอยู่ดีก็มาพูดอะไรไม่เข้าหูเราแบบเนี้ยนะคะ ตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังและศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ อาจารย์มองว่าเป็นศัตรูที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเอง เช่นเราอาจจะไปทำให้เขาหมั่นไส้นะคะ หรือไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดคนเขาไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านสามารถจับ control ได้ว่าท่านควรจะวางตัวแบบไหนนะคะ และโดยเฉพาะคำพูดคำจาต้องระมัดระวัง หรือถ้าท่านไม่มีศัตรูในช่วงนี้ ก็อาจจะเจอนะคะ เรื่องนั้นเรื่องนี้มีคนพูดเข้าหูท่านเกี่ยวกับตัวท่านเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วท่านไม่สามารถไปแก้ต่างได้ พูดอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อไม่ฟังท่าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องอยู่แบบเงียบๆนะคะ อยู่แบบอยู่กับตัวเองอยู่กับสิ่งที่เรารักไปในสิ่งที่เรารักอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับเพื่อนที่รักเรานะคะเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้และมากไปกว่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะจะอยู่ในช่วงของการที่ท่านอาจจะต้องมีการแข่งขันต้องไป fighting ต้องไปต่อสู้ต้องไปแก้ไขปัญหานะคะต้องทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะทำให้ท่านเนี่ยอาจจะหักโหมในเรื่องของการใช้ร่างกายมากเกินไปสภาวะจิตใจก็ตึงเครียดทำให้เกิดการล้มหมอนนอนเสื่อหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ง่ายตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะขอให้ท่านพยายามนะคะช่วงนี้พยายามคิดในสิ่งที่มันเป็นไปในทางที่บวกนิดนึงนะแล้วท่านก็จะอยู่รอดปลอดภัยและโดยเฉพาะการพูดการเจรจาอย่าไปพูดอะไรที่มันพาดพิงคนอื่นแล้วก็อย่าทำตัวเราเองให้มันแบบคนอื่นหมั่นไส้แค่นั้นเองอุปสรรคปัญหาศัตรูก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะทีนี้อีกลัคนาราศีหนึ่งคือลัคนาราศีมังกรนั่นเองชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังนะคะในช่วงนี้เนื่องจากว่าดาวพระพุธนะคะจะโคจรเข้ามาอยู่ในมุมอริกับดวงชะตาของท่านตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรแน่นอนว่าท่านจะคิดถึงเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างรายได้เป็นหลักใหญ่แต่ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการกระทำการพูดการเจรจาต้องระวังคิดก่อนพูดและที่สำคัญคือนิดนึงนะชาวลัคนาราศีมังกรที่ต้องทำงานมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ลูกคงลูกค้านะคะเพื่อนร่วมงานคำพูดการเจรจาเนี่ยต้องพยายามสงวนคำพูดนิดนึงหรือไม่ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเจอเรื่องกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลกับเราเช่นหัวหน้างานเจ้านายเข้ามาจุกจิกจู้จี้มาวางกฎระเบียบมาหยุมหยิมกับเราในช่วงนี้ทำให้เราบางทีปากเราก็ไวเกินไปด้วยตรงตรงจุดนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะถือว่าเบาได้เบาก่อนและช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอย่าออกตัวแรงอย่าเด่นเกินไปเพราะเด่นเกินไปช่วงนี้จะเจอคนอิจฉาริษยาคิด กลั่นแกล้งท่านได้แต่ในด้านดีของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ เมื่อเกิดปัญหานะคะเมื่อเกิดการทะเลาะวิวาทหรือเกิดอะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้จะสามารถเคลียร์กันได้จะสามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะคะก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรอาจารย์ให้ระวังแค่เรื่องเดียวคือเรื่องคำพูดเรื่องการใช้ปากนั่นเองต้องระวังแค่นี้ก็จะไม่มีศัตรูเกิดขึ้นกับชีวิตท่านอย่างแน่นอนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ